สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีตุล เรื่องการงาน ธุรกิจท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความมั่นคง ท่านจะรู้สึกอุ่นใจ กับสังคมแวดล้อมในที่ทำงาน และก็มีเพื่อนร่วมงาน ที่ดี เหมือนมีญาติ มีความสนิทสนมกลมเกลียว ขอให้ท่านมีสมาธิในการทำงาน ท่านทำงานอันใดก็ขอให้ทำเป็นอย่างๆ อย่าได้ทำอะไรหลายหลายอย่างพร้อมกันเพราะท่านจะไม่มีสติสมาธิ ขี้หลงขี้ลืม เหมือนสมองไม่สั่งงานประมาณนั้น เขาเรียกสมาธิสั้นนะคะ หมออ้อยไม่ได้ว่านะคะ ประมาณเอาไว้ว่าจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีตุล สำหรับท่านที่มีหุ้นส่วน partner จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้หากท่านทำงานหรือทำธุรกิจอะไร ผู้ที่จะมาร่วมงานหรือร่วมลงทุนกับท่าน จะนำลาภผลเงินทองให้กับท่านมาให้กับท่านมากมาย ส่วนคนที่ ท่านจะได้มานั้น เงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มาจากการทำงาน ท่านจะถูกหารครึ่งคือแบ่งครึ่งอะค่ะ ให้ไปยังคู่ครองงุ้นส่วน หรือผู้ร่วมงานที่ท่านทำอยู่ด้วย ความรัก คนโสด ชาวลัคนาราศีตุล ท่านมีโอกาสที่จะพบคนถูกใจ เป็นผู้ที่มีฐานะดี มีหน้าที่การงานที่ดี พบเจอคนดีเข้ามาในดวงชะตานะคะ คนที่มีคู่ ท่านจะร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อก่อร่างสร้างตัว สร้างอนาคตเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น คนที่มีกิ๊ก เอ๊ะ ทำไมหมออ้อยบอกว่ามีกิ๊กด้วย ปกติก็คนโสดและคนมีคู่ แต่สำหรับราศีตุลคนมีกิ๊กด้วยนะคะ ให้ระวังค่ะ ความรักจะถูกเปิดเผย คนรักของท่านจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านเป็นอย่างมาก ต้องระวังนะคะ โชคลาภ ท่ มีโอกาสได้ลาภผลจากอสังหาริมทรัพย์ หรือได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง คนในครอบครัวค่ะ หรือท่านอาจจะมีโอกาสได้ครอบครองทรัพย์สินบางอย่าง โชคจากการเสี่ยงพอมี ได้จากตัวเลขที่เป็นบ้านเลขที่นะคะ ซื้อพอประมาณนะคะ ข้อควรระวัง ระวังจะผิดใจกับผู้ใหญ่ มีปากมีเสียงกับคนรอบข้าง หรือบุคคลเหล่านั้นจะเจ็บป่วย นำความร้อนใจมาสู่ท่าน หรือท่านมีโอกาสต้องสูญเสียทรัพย์สินบางอย่าง หรือทรัพย์สินบางอย่างหลุดมือไป ความผิดพลาดเกิดจากตัวของท่านเอง ท่านอย่าไปค้ำประกันใครนะคะ อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าเอาทรัพย์สินไปจำนองต่อยอดหรือลงทุน มันอาจจะไม่ได้คืนค่ะ หรือท่านมีเกณฑ์เดินทางไกล อยู่กับที่จะร้อนใจ อยู่บ้านไม่ได้อยู่ไม่ติด บริวารทำให้ท่านเดือดร้อนค่ะ สำหรับวันนี้หมออ้อยขอฝากคลิป สิบสอง ราศีใน YouTube ช่วงหมออ้อย ช่องหมออ้อยนะคะ ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรี หนึ่งคำถาม หนึ่งแชร์ ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมออ้อยได้ ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออำนวยอวยชัย อวยพรปีใหม่ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ขอให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองรอบด้าน หมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย รวยรวยรวย ปังปังตลอดปีตลอดไป สวัสดีค่ะ